นั้นเราได้คุยกันแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยก็คงจะต้องไปให้ผ่านคณะกรรมการบริหารตามกรอบกติกาแล้วก็เมื่ออนุมัติโดยบอร์ดอำนวยการแล้วนะครับเป็นโครงการแล้วเราจะเริ่มดำเนินการทันทีซึ่งวันนี้ก็มีเสียงเรียกร้องมาเยอะนะครับเราจะทำโดยเร็วนะครับศูนย์ช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนอันเป็นผลมาจากการเคลื่อนไหวหรือความเห็นต่างทางการเมืองข้อ 5 ที่เราแถลงวันที่แล้วเนี่ยเราจะดำเนินการปกป้องนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตามหลักสิทธิมนุษยชนที่อยู่นอกประเทศไทยซึ่งถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและก็ปองร้ายนะครับโดยเราจะประสานงานกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในประเทศสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและกลุ่มประเทศสหภาพยุโรปและประเทศอื่นๆนะครับในลักษณะที่เขาอยู่ต่างประเทศแล้วแต่ยังโดนภัยคุกคามอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากเผด็จการทหารแล้วก็พวกคนที่รักเจ้าทั้งหลายที่จะเข้าไปคุกคามเขาถึงต่างประเทศนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเราจะช่วยเหลือเชื่อมโยงให้ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนจากประเทศไทยเนี่ยได้เข้าพบแล้วก็นำเสนอความจริงต่อผู้นำประเทศที่สำคัญสำคัญแล้วก็องค์กรหรือว่าองค์การด้านสิทธิมนุษยชนระดับนานาชาติสิ่งที่เราเขียนเอาไว้นี้นะครับจะย่อยออกมาเป็นการปฏิบัตินะครับซึ่งจะต้องได้ออกมาเร็วๆนี้วันนี้เราต้องการแรงสนับสนุนจากพี่น้องเอาเป็นว่าผมขอประกาศหน้าที่นี้ฐานะประธานด้านบริหารนะครับเราต้องการจำนวนคนที่นะครับคือไม่จำเป็นต้องออกหน้าถ้าท่านอยากจะออกหน้าจะมาเป็นผู้ร่วมปฏิบัติงานแต่ละด้านเราจะได้แต่งตั้งเป็นเรื่องเป็นราวให้แต่ถ้าท่านต้องการเป็นคณะทำงานโดยไม่ออกหน้าไม่ออกชื่อเนี่ยเราต้องการคนที่สามารถจะรวบรวมข้อมูลร่างจดหมายนะครับหรือว่ากำหนดประเด็นการเคลื่อนไหวแล้วก็นำเสนอเป็นความคิดด้วยร่างเป็นตัวบทกฎหมายมาหรือว่าอย่างน้อยก็ช่วยหาข้อมูลในแต่ละด้านแต่ละเคสแต่ละรายมาแล้วก็ส่งมาที่ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเราต้องการเพื่อนร่วมงานจำนวนมากจากทั่วโลกเพราะว่าคดีต่างๆนั้นมันมากมายเหลือเกินแล้วการเคลื่อนไหวบางทีเราอาจจะต้องมีการไปยื่นหนังสืออะไรต่างๆทั้งในยุโรปในออสเตรเลียแล้วก็ในเอเชียนะครับซึ่งออสเตรเลียก็น่ายินดีที่เรามีภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับซึ่งท่านก็เป็นของออสเตรเลียสาขาออสเตรเลียนะครับซึ่งท่านดำเนินการได้โดยเอกเทศอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ทางพี่น้องทางนู้นนะครับดำเนินการกันเต็มที่แต่ถ้ามีอะไรให้เราช่วยเหลือได้ออสเตรเลียเราก็ยินดีจะไปช่วยประสานงานกันนะครับก็จะแจ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยตอนท้ายผมจะมีแถลงการฉบับวันนี้นะครับซึ่งเป็นฉบับร้องเรียนต่อ องค์การสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะครับแล้วก็ผู้นำประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งเดี๋ยวจะมีทั้งฉบับภาษาอังกฤษแล้วก็ฉบับภาษาไทยขึ้นที่เว็บไซต์ของเราแล้วก็กระจายไปด้วยนะครับเป็นไงครับคิดว่าพี่คงจะไม่มีเวลามากวันนี้เอาเป็นว่าอะไรที่เหลืออยู่เชิญเต็มที่เลยครับปิดท้ายเลยครับ
ก็ ขออีกประเด็นหนึ่งนะประเด็นหนึ่งอาจจะไม่รู้จะยาวหรือเปล่านะประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดนะฮะ
ครับ เชิญครับเชิญ
เรื่องการเผยแพร่ลัทธิอุณชีนะฮะ ลัทธิอุณชีที่ผมกำลังพูดหมายถึงว่าการเผยแพร่ความรักในหลวง นะฮะความรักในหลวงนะ ตามประเทศต่างๆนะฮะ ผมเชื่อว่าคนไทยที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศแต่ละประเทศนี่นะฮะ ต้องฟังกันช้าๆนะฮะอย่าฟังแบบมีอคตินะฮะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆที่ทุกอาชีพที่คนไทยเราเนี่ย ไปทำมาหากิน แล้วก็อพยพไปอยู่ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่า 100% นะ การที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย 100% 100% เลยนะหมายถึงไม่อยากอยู่ประเทศไทย คนที่อพยพไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือคนพวกนี้ไม่อยากอยู่ประเทศไทย และสิ่งที่ไม่อยากอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันมีเหตุผลมากมายฮะ แต่มันมีอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทุกคนไม่เคยมองว่าทำไมถึงไม่อยากอยู่ประเทศไทย เหตุผลที่ผมกำลังจะพูดนี่ก็คือ สภาวะของสังคม กับโอกาสในการทำมาหากินครับ เมื่อสภาวะของสังคมไม่อำนวย โอกาสทำมาหากินไม่อำนวย คนไทยที่ไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ ก็ดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศ บางคนเนี่ย ผมสงสารผู้หญิงเนี่ยบางคนเนี่ย แม้กระทั่งออกไปขายตัวต่างประเทศก็ต้องยอม เพราะว่าอยู่ในประเทศไทยมันไม่มีโอกาส อยู่ในประเทศไทยสภาวะของสังคมนั้นมันไม่อำนวยมันไม่สามารถจะทนดูหรือทนอยู่ค่าใช้จ่ายที่สูงรายได้ที่มันไม่พอเพียงกันรายได้ที่มันไม่สมดุลกัน คนไทยจึงดิ้นรนไปอยู่ต่างชาติ คนไทยไปดิ้นรนไปอยู่ต่างชาตินั้น กลับมองไม่เห็นตรงที่ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร ผมจะเรียนให้ท่านผู้ฟัง ที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ได้ฟังว่า โอกาสที่คนไทยไม่มีโอกาส ที่เป็นโอกาสที่คนอื่นเขาได้แต่ตัวเองไม่ได้ที่ต้องดิ้นรนอยู่ต่างประเทศนั้นเพราะว่าโอกาสนั้นตกไปอยู่ในมือของผู้ที่มีอำนาจ อำนาจที่ผมกำลังพูดหมายถึงอำนาจอันสูงสุดของในประเทศไทยก็คือกลุ่มมาจากกลุ่มสถาบันกษัตริย์กลุ่มทหารข้าราชการตำรวจ กลุ่มพ่อค้านักการเมืองที่ฉกฉวยและสมหูร่วมคิดกันทำมาหาแดก ต้องใช้คำว่าทำมาหาแดกนะ เพราะว่าทำมาหากินเนี่ยมันก็จะพอที่จะพอกินให้จุนเจือให้คน มีคนอื่นเนี่ยได้มีโอกาสได้กินบ้างแต่ถ้าเกิดทำมาหาแดกนี่ก็คือจะแดกกันพวกเดียวเลยส่วนคนอื่นเนี่ยไม่คิดให้เขามีโอกาสได้กินเลย คนกลุ่มนี้เนี่ยสมรู้ร่วมคิดกันมีผลประโยชน์ ร่วมกันมีการถ่ายเทถ่ายทอดผลประโยชน์ให้กันและกันใครเป็นพ่อค้าอยากรวยไปซื้อเครื่องราชอาภรณ์เดี๋ยวเมียก็เป็นคุณหญิงเดี๋ยวเมียได้มีเครื่องราชไปไหนมาไหนพอมีเงินจนล้นฟ้าแล้วจากอาซิม อาซอกลายเป็นคุณหญิงคุณนายทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นเมียในห้างขายเหล้าขายเบียร์ขายอะไรต่างๆที่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ในณเวลานี้เนี่ย มันมีการ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน บางคน อยากได้อะไร ก็ไปขอพ่อค้า ทีละ10 ล้าน20 ล้าน30 ล้าน พอพ่อค้าให้มาพ่อค้านั่นก็ฉกฉวยโอกาส ค้ากำไรค้าสินค้าขายของ แบบเอากำไรเกินควรคนจนไม่มีโอกาสอยู่ได้ เพราะไอ้เจ้าของพ่อค้ามันค้ากำไรเกินควร รัฐบาลไม่สามารถควบคุมกำหนดราคาสินค้าได้นี่จะมีผลประโยชน์ร่วมกัน รัฐบาลพยายามจะไปจัดการกับบริษัทพวกนี้แต่ละบริษัทก็มีนายทหารพลเอกคุมเป็นที่ปรึกษาอยู่ จะสังเกตว่าธนาคารต่างๆเนี่ยนายพลทหารทั้งนั้นเป็นที่ปรึกษาแม้กระทั่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์ก็เป็นที่ปรึกษาธนาคารกรุงเทพ ไปดูทุกธนาคาร มีนายพลทหารเป็นที่ปรึกษาเป็นมาเฟียคุมธุรกิจเจ้าของธุรกิจต่างๆซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐบาลไม่สามารถที่ไปกำหนดราคาสินค้าได้ คนพวกนี้เอาเปรียบประชาชน คนพวกนี้ มีโอกาสลำพังคนพวกนี้เวลาต้องการทำอะไรมีข้าราชการดูแลให้เสร็จข้าราชการก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนผลประโยชน์ ซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่คุมอำนาจคุมผลประโยชน์ที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด คนในระดับกลางๆล่างๆซึ่งตาสีตาสานั้น ไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ไม่มีโอกาสที่จะยืนอยู่ในสังคมอย่างสง่างามคนพวกนี้จึงต้องดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศ เมื่อคนพวกนี้ดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศแล้วกลับมองไม่เห็นว่าสาเหตุที่ตัวเองดิ้นรนไปน่ะมันมาจากอะไรมันมาจากความชั่วของใครมันมาจากความผิดปกติของใครมันมาจากการเอาเปรียบของใครมองไม่เห็น คนที่นี่มองไม่เห็นต้นเหตุว่าทำไมถึงต้องลำบากทำไมถึงต้องแยกย้ายครอบครัวพ่อแม่คนแก่คนเฒ่าไม่มีใครดูแลต้องดิ้นรนไปอยู่ต่างประเทศ จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีโอกาสไปดูแลรักษาอยู่ใกล้ชิด เพียงอย่างมากก็แค่ส่งเงินมาให้เลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ความผูกพันระหว่างครอบครัวไม่มี ตัวเองต้องออกไปอยู่ต่างประเทศดิ้นรนไปต่างประเทศเพื่อไปทำงานหาเงินมาส่งมาเลี้ยงครอบครัว คนประเภทหนึ่งมันมีคนประเภทหนึ่งมองไม่เห็นสาเหตุว่าตัวเองนั้นไม่มีรับประทานนั้นมันมาจากใคร มองไม่เห็น ซึ่งความจริงแล้วต้นเหตุของความอดอยากปากแห้งนั้นมันมาจากกลุ่มของสถาบันกลุ่มของคนที่มีอำนาจกลุ่มของข้าราชการทหารตำรวจนักการเมืองทั้งนั้นที่เขายึดเอาอำนาจยึดเอาโอกาสไปหมด โอกาสของประชาชนระดับล่างจึงไม่มีโอกาสเป็นเพียงคนงานเป็นเพียงคนหาเช้ากินค่ำเป็นเพียงคนที่จะต้องลำบาก มีหน้าที่เสียภาษีให้เพื่อไปเป็นเงินเดือนข้าราชการทหารตำรวจมีหน้าที่ จะต้องได้รับความเดือดร้อนได้รับความลำบาก เวลาไปหาหมอไม่เป็นยาหาหมอ เป็นคนที่ขาดสวัสดิการเป็นคนที่ขาดความปลอดภัยในชีวิตตายง่ายเกิดง่ายตายง่าย นึกจะตายก็ตาย เพราะความปลอดภัยในชีวิตแต่ละคนไม่มีโอกาสในความกินดีอยู่ดีไม่มีโอกาสในการความเจริญก้าวหน้าไม่มีคนพวกนี้จึงต้องดิ้นรน แต่การดิ้นรนของคนพวกนี้คนกลุ่มหนึ่งกลับมองไม่เห็นว่าสาเหตุใดจึงจะต้องดิ้นรนอยู่ต่างประเทศมองไม่เห็น ที่ไม่มีแดกให้มองไม่เห็น คนพวกนี้กลับเอาความรู้สึกไทยๆไปอยู่ต่างประเทศ กลับไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็เอาพยายามเอาความรู้สึกแบบไทยๆเนี่ย ไปเผยแพร่ โดยเฉพาะพระสงฆ์ตามวัดวาเนี่ย ผมต้องโทษพระสงฆ์นะ ว่าสิ่งที่พวกท่านกำลังจะเอาความรู้สึกเอาความคิด ผิดๆมาเผยแพร่คนไทยหรือเด็กไทยที่เกิดในต่างประเทศให้เขารักในหลวงหรือร้องเพลงสดุดีมหาราชานั้นเด็กที่เขาเกิดเมืองนอกเขาไม่เคยเห็นเลยเขาเรียนโรงเรียนในประเทศอเมริกาเรียนในประเทศอังกฤษในออสเตรเลียในประเทศที่เขาอยู่นั้นน่ะเขามีสวัสดิการในแต่ละประเทศประธานาธิบดีในแต่ละประเทศน่ะเขาเป็นคนเปิดโอกาสให้เรียนหนังสือ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแต่พอเดินเข้าวัดปุ๊บพระ สอนให้ร้องเพลงสดุดีมหาราชาทันทีเลย นี่คือการเผยแพร่ลัทธิโอรชีครอบงำคนรุ่นใหม่ครอบงำคนที่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าสิ่งที่กำลังเผยแพร่นั้นมันเป็นการเผยแพร่แบบผิดๆ เผยแพร่แล้วสิ่งที่มันเผยแพร่นั้นถ้ามองดูดีถ้าคุณรักในหลวงทำไมคุณต้องไปอาศัยอยู่ต่างประเทศ ถ้าในหลวงดีถ้าในหลวงรักประชาชนทำไมในหลวงปล่อยให้ประชาชนอดอยากไปอาศัย แผ่นดินคนอื่นอยู่ ทำไมไม่มีสมองคิดกันบ้าง ถ้าในหลวงดีจริงรักจริงทำไมปล่อยให้คนของตัวเองประชาชนของตัวเองเนี่ยต้องอาศัยแผ่นดินคนอื่นอยู่ ต้องไปทำมาหากินทำไมประเทศไทยไม่มีโอกาสทำมาหากินเหรอ ทำไมไม่คิดกันบ้าง นี่ สร้างวัดขึ้นมาล้างสมองคนให้คนตามวัดเนี่ยเจ้าของประเทศท่านประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยรูปสักรูปหนึ่งแต่ละวัดไม่เคยมีวัดไหนแขวนให้เห็นเลยสักวัดหนึ่งมีแต่รูปในหลวงราชินีเดินเข้าไปรูปในหลวงราชินีนั่น พวกท่านมาสร้างลัทธิใหม่เพื่อครอบงำคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ให้มีความโง่แบบต่อสืบเนื่องความโง่กันสืบทอดความโง่ ให้คนต่างชาติเขาเห็นนี่แสดงให้เห็นถึงความโง่ สิ่งที่ผมพูดขึ้นมานั้น มันเป็นความจริง และมันมีเหตุผลถ้าถามว่าพวกคุณอพยพ จากบ้านเกิดเมืองนอนมาเนี่ย จากครอบครัวคุณมาเนี่ย คุณมาอาศัยแผ่นดินเขาอยู่ เจ้าของแผ่นดินให้สวัสดิการพวกคุณ ให้โอกาสพวกคุณทำมาหากิน ให้โอกาสพวกคุณมีความสร้างเนื้อและสร้างตัวมีความเจริญก้าวหน้าพวกคุณไม่รู้จักขอบคุณเจ้าของแผ่นดินไม่รู้จักตอบแทนบุญคุณเจ้าของแผ่นดินไม่รู้จักให้เกียรติให้ความเคารพเอารูปเขามาแขวนตามวัดตามวาทุกคุณไม่แสดงออกเลยแต่พวกคุณเสือกเอารูปคนที่ไม่ช่วยเหลือพวกคุณและเอารูปคนที่ผลักดันคุณเนี่ยให้อดอยากจะตายหาเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเอามาแขวน ผมถามว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่ พวกคุณคิดอะไรกันอยู่ การปลูกฝังเด็กให้ร้องเพลงชาติสดุดีมหาราชาเนี่ย ผมถามว่าเด็กพวกนี้เขาเรียนหนังสือที่นี่ เขาเกิดที่นี่ เขาอยู่ในสังคมที่นี่ทำไมต้องไปบังคับให้เขา การปลูกฝังสิ่งที่กำลังทำเนี่ย มันไม่เป็นการบ่งบอกถึงการแสดงถึงความรักชาติ ความรักชาติหมายถึง ต้องเป็นคนที่ทำตัวอยู่ภายใต้กฎหมายครับ ต้องรู้จักเมตตากรุณาเพื่อนร่วมชาติครับ ต้องรู้จักเห็นใจคนที่ได้รับความเดือดร้อนครับนี่คือการแสดงความรักชาติ ไม่ใช่การรักชาติคือรักในหลวง มันเป็นการสอนแบบผิดๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย เราต้องมาคุยกันต่อสัปดาห์หน้า เพราะมันมีประเด็น หลายประเด็นว่าด้วยการใช้สิทธิเสรีภาพในความรัก ซึ่ง ผมต้องเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบว่า ทุกคนมีสิทธิ์รัก แต่การกระทำที่มันเกิดขึ้นนั้นผมสามารถนำมาวิจารณ์ได้ซึ่งขณะนี้ผมกำลังวิจารณ์อยู่ซึ่งการวิจารณ์ของผมก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ ตามหลัก และสิทธิในการวิจารณ์อย่างถูกต้องซึ่งพวกคุณจะมาตำหนิผมไม่ได้ซึ่งการวิจารณ์ของผมนั้นผมใช้สิทธิ์จะวิจารณ์อย่างเต็มที่เพราะว่า